เซเรน่า วิลเลียม อดีตนักเทนนิสหญิงมือหนึ่งของโลกชาวอเมริกันต้องถอนตัวจากการแข่งขันแกรนด์สแลม วิมเบิลดัน รอบแรกกลางคันในการแข่งขันที่ออลอิงแลนด์ คลับ ประเทศอังกฤษเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนขณะที่เซเรน่านำอเลียกซานดรา ซโนวิช คู่แข่งจากเบลารุส สามถึงหนึ่ง เกมในเซตแรกนักหวดสาววัย สามสิบเก้า ปีลื่นล้มจนได้รับบาดเจ็บที่ข้อเท้าซ้าย ต้องเรียกแพทย์เข้าไปดูอาการหลังจากนั้นก็กลับมาแข่งต่อแต่เมื่อโดนไล่เสมอ สามถึงสาม เกมเซเรน่าก็ตัดสินใจถอนตัวทั้งน้ำตานับเป็นความผิดหวังอย่างยิ่งสำหรับเซเรน่าที่มีโอกาสดีในการลุ้นคว้าแชมป์แกรนด์สแลมหญิงเดี่ยวสมัยที่ ยี่สิบสี่ เทียบเท่าสถิติสูงสุดตลอดกาลของมาการเร็ต คอร์ตตำนานสักหลาดชาวออสเตรเลียเนื่องจากทั้งซิโมนา ฮาเลปแชมป์ปี สองพันสิบเก้า ชาวโรมาเนียและนาโอมิโอซากะแชมป์แกรนด์สแลม สี่ สมัยชาวญี่ปุ่นต่างถอนตัวไปก่อนหน้านี้แล้วด้านการแข่งขันประเภทชายเดี่ยวโรเจอร์ เฟเดอเรอร์อดีตมือหนึ่งโลกชาวสวิสก็ผ่านเข้ารอบสองแบบไม่จบแมตช์เมื่ออาเดรียน มานาริโนคู่แข่งชาวฝรั่งเศสต้องถอนตัวหลังจากลื่นล้มจนบาดเจ็บที่หัวเข่า โดยขณะนั้นเฟเดอเรอร์มือวางอันดับ หก ของรายการเสมอกับมันนาริโน สองถึงสอง เซต หกถึงสี่ หกถึงเจ็ด สาม สามถึงหก หกถึงสอง เฟเดอเรอร์แสดงความเห็นว่าหลังจากฝนตกจนต้องปิดหลังคาในช่วงบ่าย พื้นผิวคอร์ตค่อนข้างลื่นกว่าปกติผลรอบแรกคู่ที่น่าสนใจชายเดี่ยวอเล็กซานเดอร์ สเวเรฟ สี่ เยอรมนี ชนะทารอนกรีกสปอร์ เนเธอร์แลนด์ หกถึงสาม หกถึงสี่ หกถึงหนึ่ง ดานิล เมดเวเดฟ สอง รัสเซีย ชนะแยนเลนาร์ด สตรูฟ เยอรมนี หกถึงสี่ หกถึงหนึ่ง สี่ถึงหก เจ็ดถึงหก สาม ดิเอโก้ ชวาร์ตมัน เก้า อาร์เจนตินา ชนะเบอนัวแปร์ ฝรั่งเศส หกถึงสาม หกถึงสี่ หกถึงศูนย์ เดนิส ชาโปวาลอฟ สิบ แคนาดา ชนะฟิลิปโคไทรเบอร์ เยอรมนี หกถึงสี่ สี่ถึงหก หกถึงสาม ห้าถึงเจ็ด หกถึงสี่ หญิงเดี่ยว แอชลีย์ บาร์ตี้ หนึ่ง ออสเตรเลีย ชนะกาล่า ซัวเรส นาบาโร สเปน หกถึงหนึ่ง หกถึงเจ็ด หนึ่ง หกถึงหนึ่ง บาโบรา เครชิโควา สิบสี่ เช็ก ชนะคลาร่า ทอสัน เดนมาร์ก หกถึงสาม หกถึงสอง โคโค่ กอฟ ยี่สิบ สหรัฐ ชนะฟรานเชสกา โจน สหราชอาณาจักร เจ็ดถึงห้า หกถึงสี่ มาธาคอสยุก ยูเครน ชนะกิกกี้ เบอร์เทน สิบเจ็ด เนเธอร์แลนด์ หกถึงสาม หกถึงสี่ คาโรลินา ปลิสโควา แปด เช็ก ชนะทามารา ซิดันเซก สโลวีเนีย เจ็ดถึงห้า หกถึงสี่ เอลิเซ่ เมอร์เทน สิบสาม เบลเยียม ชนะฮาเรียต ดาร์ต สหราชอาณาจักร หกถึงหนึ่ง หกถึงสาม มาเรีย ซักคารี สิบห้ากรีซ ชนะอารันซารุส เนเธอร์แลนด์ หกถึงหนึ่ง หกถึงหนึ่ง อังกฤษแคเบอร์ ยี่สิบห้า เยอรมนี ชนะนิน่า สโตยาโนวิช เซอร์เบีย หกถึงสี่ หกถึงสาม